ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาพรวนดินน้องกุหลาบ รากน้องกุหลาบผุดออกมา ก็จะมาพรวนดินให้น้องเขานิดนึงนะ ตรงเนี้ย ค่อยๆนะ เหมือนกับว่าดินน้องเขาสุดลงไป ก็จะมีดิน มูลไส้เดือนตัวนี้นะ เดี๋ยวเติมลงไปเลยครับ เติมดิน มูลไส้เดือน โอเค รดน้ำ น้องด้วยนะ จัดเต็ม รดน้ำน้องกุหลาบครับ ต้นเนี้ย น้องออกดอกเพียบเลย ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ